อ่าสวัสดีนะครับผมกลับมาอยู่กับครูแบงค์นะครับผมในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นระดับมัธยมศึกษาชั้นปีที่สามนะครับผมวันนี้ก็เราก็ไปเรียนกันในเรื่องของการแก้ระบบสมการเชิงเส้นนะครับผมสองตัวแปรโดยการวิธีการกำจัดตัวแปรนะครับผมอ่ะเราไปดูกันก่อนเลยว่าเรามีวิธีการทำอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนนะครับผมจากในหนังสือที่ที่เขียนเป๊ะๆเลยนะครูแบงค์ไม่ได้ย่ออะไรในสักตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวครูแบงค์จะอธิบายในภาษาที่ดูเข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับผมในขั้นตอนแรกนะครับผมในขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะต้องเขียนสมการนะครับให้อยู่ในรูปของ ax บวก by เท่ากับ c นะครับผมก็คือเอา x กับ y เนี่ยมาอยู่ข้างใดข้างหนึ่งก่อนเสร็จแล้วเราก็ตั้งชื่อตามปกติเลยนะครับผมต่อมาถ้าจำนวนนั้นเนี่ยเป็นเศษส่วนนะครับผมเป็นเศษส่วนหรือเป็นทศนิยมเนี่ยก็ให้ทำการนะครับคูณด้วยสิบคูณด้วยหนึ่งร้อยหรือคูณด้วย หนึ่งพัน ว่าไปนะครับผมเพื่ออะไรเพื่อที่ต้องการจะทำให้เขาเนี่ยทำอยู่ในรูปของอะไรเอ่ยรูปของหาเมาส์ไม่เจอเอ่อทำอยู่ในรูปของจำนวนเต็มนั่นเองนะครับผมเมื่อมาอยู่ในจำนวนเต็มเต็มแล้วเนี่ยครับผมถ้าอยู่ในรูปของจำนวนเต็มแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในรูปหน้าตานี้นะครับผมก็คือ ax บวก by เท่ากับ c นะครับผมอ่ะต่อมานะครับผมเมื่อมันอยู่ในรูปนี้แล้วนะครับผมให้เราเนี่ยหักทำให้สัมประสิทธิ์นะครับผมของ x หรือ y เนี่ยครับเท่ากันนะครับผมถ้าเกิดมันเท่ากันอยู่แล้วก็คือเท่ากันจบนะครับแต่ถ้ามันไม่เข้าเนี่ยก็ให้เอามาคูณนะครับผมคูณกับตัวเลขอะไรบางอย่างเพื่อให้ไอ ax หรือ by นะครับผมของสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองเนี่ยเท่ากันเพื่อที่จะได้เอาไปทำการจำกัดนะครับผมเมื่อสัมประสิทธิ์เขาแต่ละตัวเนี่ยเท่ากันทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ให้เราทำมาทำการบวกหรือทำการลบนะครับทั้งสองสมการเพื่อให้ตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งเนี่ยมันหายไปหลังจากนั้นขั้นตอนที่ห้าก็ทำการแก้สมการตามปกตินะครับผมโดยการเอาไปแทนค่าอีกตัวหนึ่งได้ x เราก็เอาไปเอาค่า x ตัวนี้ไปแทนในค่า y เหมือนในขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่เราจะตอบกันนะครับผมอ่ะฟังภาพแบบนี้อาจจะยังดูงงอยู่สักเล็กน้อยนะครับอ่ะเราไปทำพร้อมๆกันเลยดีกว่าน่าจะหายงงได้ง่ายกว่านะครับผมอ่ะส่วนตรงนี้โอ้ยรำคาญจริงๆเปลี่ยนสีปากกานะครับผมอ่ะอันนี้เรามีสมการมาให้สองสมการนะครับผมก็คือ สอง เอ็กซ์ ลบ สอง วาย เป็นสมการที่หนึ่งนะครับผมอ่ะครูแบงค์เขียนขึ้นมาก่อนเนาะอ่ะ S O L นะครับผมอ่ะ สอง x ลบ สอง y เท่ากับ หก อันนี้ครูแบงค์ให้เป็นสมการที่หนึ่งนะครับผม สมการที่สองคืออะไรก็ สี่ x ลบ สอง y เท่ากับอะไรเอ่ยเท่ากับ สิบใช่ไหมครับอันนี้เป็นสมการที่สองนะครับผมอ่ะเห็นไหมว่าสังเกตเห็นไหมเดี๋ยวครูแบงค์ประกาศไฮไลท์ให้ดีกว่า อ่าสังเกตเห็นไหมครับว่าไอ้ สอง y ตัวนี้เนี่ยนะครับผมกับ สอง y ตัวเนี้ย เห็นไหมสัมประสิทธิ์ของเขาเนี่ยเท่ากันเลยนะครับเมื่อมันเท่ากันแบบนี้เราสามารถกำจัดตัวแปรทิ้งไปได้ นะครับผมเอาครู เราใช้ตัวนี้ได้ไหมเราใช้ x ได้ไหมถามว่าเราใช้ x ได้ไหมได้นะครับแต่สังเกตเห็นไหมว่าตัวสัมประสิทธิ์หรือตัวเลขข้างหน้าเขาเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับผมเมื่อมันไม่เท่ากันเราก็ต้องเอาไปคูณอีก ไปหาตัวอะไรสักตัวหนึ่งมาคูณสมการที่หนึ่งหรือสมการที่สองเนี่ยเพื่อให้ค่าสัมประสิทธิ์ของ x เนี่ยมันเท่ากันแต่ถ้าเราเลือกใช้ y ล่ะใช้ y เนี่ยตัวนี้มันเท่ากันอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยสัมประสิทธิ์ของเขาตัวนี้มันเท่ากันอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปลบเลยนะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องไปคูณไปทำอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับมันเท่ากันอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้น ส่วนตรงนี้ครูแบงก์ก็เลือกใช้ เลือกใช้เป็นอันนี้แล้วกันเลือกใช้เป็น y นะครับผมอ่ะ เมื่อเราเลือกใช้เป็น y เวลาเราจะเขียนเนี่ยเขียนยังไงนะครับผมไม่ยากนะครับผมเราก็ y มันเท่ากันอยู่แล้วใช่ไหมเราก็เอาสมการเอาคิดง่ายๆเลยนะถ้าเราไม่รู้ว่าจะใช้บวกลบให้เราลองไปเลย นะครับผมให้เราลองไปเลยอ่านี่ครูแบงค์ใช้บวกแล้วกันเนาะอ่ะสมการที่หนึ่งบวกสมการที่สองนะครับผมอ่ะสมการที่หนึ่งเราก็ตั้งขึ้นมาก่อน สอง x ลบ สอง y นะครับผม บวกกับ สี่ x ลบ สอง y นะครับผมส่วนไอตัวด้านหลังเท่ากับเนี่ยก็คือ เอาเป็นหกเพราะหกมันอยู่ในสมการที่หนึ่งใช่ไหมหกมันอยู่ในสมการที่หนึ่ง หกบวกกับสิบนะครับผมอ่ะ นี่ทำแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ทำการเปิดวงเล็บออกนะครับผม อ่ะทำการเปิดวงเล็บออก บวกคูณบวกก็ได้บวกนะครับผมบวกคูณกับลบบวกคูณลบได้ลบนะครับผมอ่ะเสร็จแล้วเรามาดูเรามาโฟกัสที่ตัว y นะครับผมเรามาโฟกัสที่ตัว y ลบ สอง y เจอกับลบ สอง y ได้อะไรลบ มีหนี้อยู่แล้วสองบาทเป็นเป็นหนี้เพิ่มอีกสองบาทก็เป็นอะไรเป็นลบสี่ แบบนี้มันกำจัดตัวแปรไหม อ่ะหลายคนอาจจะยังไม่เห็นภาพอ่ะถ้าครูแบงค์เอามาบวกกันใช่ไหม อ่ะเอา สอง x สอง x บวกกับ สี่ x ก็ได้เป็น หก x ใช่ไหมครับ ลบ สอง y เจอกับลบ สอง y ก็เป็นลบ สี่ y นะครับผม อ่ะหกบวกสิบได้อะไร หกบวกสิบก็ได้สิบหกเห็นไหมมันยังมี x กับมี y แบบเนี้ย แสดงว่าเราใช้วิธีการบวกไม่ได้นะครับผม ถ้าสมมติว่าอันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะก็คือให้ลองไปเลยนะครับผมถ้าเกิดมันไม่ได้ก็คือมันก็จะทำไม่ได้กันเองแหละ นะครับผมอ่ะในแบบนี้ครูถ้ามันบวกไม่ได้ทำยังไงถ้าบวกไม่ได้ก็ลบครับไม่ยาก ถ้ามันบวกไม่ได้ใช่ไหมเราก็ไปทำการลบเดี๋ยวพอลบเราลองลบเลยเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดเลยนะครับผมสมการที่หนึ่งสมการที่หนึ่งคืออะไร สอง x ลบ สอง y นะครับผมลบสมการที่สองก็คือ สี่ x ลบ สอง y นะครับผมเท่ากับ อะไรเอ่ยเท่ากับ หก ลบสิบนั่นเองนะครับผมเท่ากับหกลบสิบ อ่ะเสร็จแล้วทีนี้อ่ะครูแบงค์ขอมาเขียนตรงนี้นะครับผมอ่ะเสร็จแล้วครูแบงค์ก็เปิดวงเล็บออกนะครับ อ่ะตรงนี้ก็คือเขียนจากข้างบนออกมาเลยนะครูแบงค์เปิดวงเล็บออกเฉยๆนะครับผม อ่า เสร็จแล้วครูแบงค์ก็กระจายลบตัวนี้นะครับผมเข้าไปในวงเล็บเนาะ นี่กระจายลบตัวนี้เข้าไปในวงเล็บเฉยๆก็จะได้เป็น ลบลบเจอสี่ สี่เป็นบวกใช่ไหมลบเจอบวกกลายเป็นลบนะครับผมลบอีกสี่ x เนาะลบเจอลบกลายเป็นบวกนะครับผมบวกอีกสอง y นะครับผมเท่ากับ หก ลบสิบนั่นเองนะครับอ่ะสังเกตสังเกตเห็นไหมว่าตัวนี้ อ่า นี่ตรงนี้เป็น ลบสอง y ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นบวกสอง y เห็นไหมอ่า นะครับอ่ะเมื่อเป็นแบบนี้ ปุ๊บเห็นไหมมีหนี้อยู่สองบาทเพื่อนให้เงินอีกสองบาทหนี้หายไหมหายนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้สามารถตัดทิ้งไปได้เลยนะครับผมเราก็คิดแค่ สองลบ สอง x ลบด้วย สี่ x นะครับผม สอง x ลบด้วย สี่ x ก็จะติดลบเท่าไหร่เอ่ยติดลบ สอง x นะครับผมอ่าติดลบ สอง x เห็นไหมแต่ตอนแรกมี x กับ y ตอนนี้เหลือ x ตัวเดียวแหละ นะครับหกลบสี่เหลืออะไรหกลบสี่ หกลบสิบเหลือเท่าไหร่หกลบสิบก็เหลือลบสี่นั่นเองนะครับผมอยากได้ x ตัวเดียวย้ายข้างลบสองไปทำอะไรเอ่ย ลบสองมันคูณอยู่กับ x ใช่ไหมลบสองมันคูณอยู่แล้วก็ย้ายกลายไปไปเป็น หารนั่นเองนะครับผม อ่า ย้ายกลายไปเป็นหาร ลบ สี่ตั้งหารด้วยลบสองก็จะเหลือเท่าไหร่เอ่ย ก็จะเหลือสองนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้น x ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ สอง นะครับ อ่าเป็นยังไง ดูดู ดูเริ่มเริ่มเริ่มเข้าใจแล้วเนาะอ่ะต่อมาเมื่อเราได้ขั้นตอนนี้เสร็จแล้วปุ๊บใช่ไหมครับเราก็ทำการแทนอะไรลงไปแทน x ในไหนในไหนก็ได้นะครับผมแทน x ในสมการที่ครูแบงค์เอาสมการที่หนึ่งแล้วกันดูเลขน้อยดี นะครับผมแทน x ในสมการที่หนึ่งนะครับผมจะได้ อ่าจะได้นะครับสมการที่หนึ่งว่าไว้ยังไงสอง x ลบสอง y นะครับผมเท่ากับหก เนาะสอง x ของเราแทนด้วยอะไรแทนด้วยสองก็ใส่สองลงไปนะครับผม ลบกับสอง y นะครับเท่ากับหก อ่ะเราก็แก้สมการมาสองคูณสองได้สี่นะครับผมลบสองตัวนี้สอง y ปึ๊บ อ่ะย้ายสี่ไป นะครับผมย้ายสี่ไป สี่มันเป็นอะไรเป็นบวกย้ายไปก็กลายไปเป็น ลบนะครับผมลบสี่อันนี้ก็จะเหลือลบสอง y นะครับ อ่ะหกลบสี่หกลบสี่เหลืออะไร หกลบสี่ครูแบงก์ก็ต้องเขียนแง่งๆอย่างนี้อีกแล้วนะครับผมหกลบสี่ก็เหลือ สองนั่นเองนะครับผมอ่ะครูแบงค์ขึ้นมาเขียนบรรทัดข้างบนนะเนื่องจากครูแบงค์เขียนไม่พอนะครับผมอ่ะ y อ่ะย้ายไปแล้วนะครับย้ายลบสองตัวเนี้ยเอาไปหารนะครับผมก็จะเป็นสองหารด้วยลบสองนะครับผม y เดียวก็มีค่าเท่ากับ เท่ากับอะไร เท่ากับลบหนึ่งนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาเวลาเราตอบนะครับผมเวลาเราตอบอ่ะครูแบงค์มาตอบด้านบนนะเพราะว่าข้างล่างมันไม่พอแล้ว นะครับผมอ่ะ นะครับผม answer ของเรา y เดียว เอ้ยไม่ใช่ y เดียว เวลาเราตอบเราก็ต้องตอบเป็นคู่อันดับใช่ไหมครับคู่อันดับของเราก็เริ่มจากตัว x มาก่อนนะครับผม x ของเรามีค่าเท่าไหร่สองนะครับผม y ของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลบหนึ่งนั่นเอง นะครับผมไม่น่ายากอาจจะดูงงๆนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเนื่องด้วยกระดานของครูแบงค์ไม่พอนะครับผมสไลด์ด้านสไลด์ของครูแบงค์ไม่พออาจจะต้องเขียนวกไปวนมานะครับผมเดี๋ยวครูแบงค์จะเขียนลูกศรเอาไว้ให้แล้วกันนะครับผม อ่าจากตรงนี้ข้ามมาตรงนี้ตรงนี้ก็เถิบไปเป็นด้านบนด้านบนเสร็จไปตอบตรงนี้นะครับผมอ่ะ อ่ะเราไปดูอีกสัก อ่านะครับผมก็มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับผมว่ามันทำยังไงตัวอย่างเนี้ยเราจะค่อนข้างเจอบ่อยนะครับผมโจทย์ในลักษณะนี้เราค่อนข้างที่จะเจอบ่อยในการ เกี่ยวกับเรื่องการกำจัดตัวแปรนะครับผมอ่ะขั้นแรกก่อนเลยเราก็มาตั้งชื่อให้กับสมการของเรานะครับผมตอนนี้ระบบสมการของเราก็มีอยู่ด้วยกันสองตัวนะครับผมตัวแรกเราก็เป็นอะไรเอ่ยสอง x บวก y เท่ากับหกนะครับผมอันนี้ให้เป็นสมการที่หนึ่ง เนาะอ่ะอันที่สองของเราก็เป็นอะไร x บวกสอง y เท่ากับ สิบสองนะครับผมอันนี้ให้เป็นสมการที่ สองนะครับผมสังเกตเห็นไหมว่าไอตัวเนี้ยของเราเนี่ยครับผมตัว y ของเราเนี่ย y ของเราเนี่ยหน้าสัมประสิทธิ์ของเขาเนี่ยมีไม่เท่ากันแล้วเห็นไหม อ่า แล้วไปดู x x ของเราเท่ากันไหม นี่อันนึงก็เป็นสองนะครับผม อีกอันหนึ่งก็ไม่มีอะไรเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นในเมื่อสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองเนี่ยเราเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยค่า x กับค่า y ของเขาเนี่ยทั้งสองอันเนี่ยมีค่าไม่ไม่ตรงกันแบบนี้นะครับผมเราก็จำเป็นที่จะต้องสร้างสมการที่สามขึ้นมานะครับผมอ่ะอย่างง่ายๆเลยเราก็ดูว่าเมื่อเราเอาอะไรคูณเข้าไปเนี่ยเราจะได้เท่ากับอีกตัวหนึ่งอ่ะอย่างนี้ครูแบงค์คูณสองเข้าไปในสมการที่ ที่หนึ่งแล้วกันง่ายดีนะครับผมอ่ะสองคูณเข้าไปในสมการที่หนึ่งใช่ไหมครับ ก็เอาสองเนี่ยคูณเข้าไปเลย คูณแจงเข้าไปเลยนะครับผมใน ทุกๆตัวนะครับผมเนี่ยตามลูกศรนี่ครูแบงค์ชี้ไว้เลยนะครับผมคูณแจงเข้าไปเลยในทุกๆตัว ก็จะได้เป็นอะไรเอ่ยสองคูณกับ สองเอ็กซ์ ก็จะได้เป็น สี่เอ็กซ์ นะครับผมสองคูณกับบวก y นะครับผมก็จะได้บวก สองวาย นะครับผมสองคูณกับหกนะครับผมก็ได้เท่ากับสิบสองอ่ะอันนี้เราก็ตั้งชื่อให้เขาเป็น สมการที่สาม นะครับผมแบบนี้เป็นต้นอ่ะจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับผมอ่า อ่ะอันนี้จะสังเกตเห็นได้ว่า ตัว สัมประสิทธิ์หน้าสมการที่สองกับสมการที่สามเนี่ยหน้าสัมประสิทธิ์ของเขาแล้วเนี่ย เห็นว่ามันจะมีค่าเท่ากันแหละอ่าเป็นบวกสองกับบวกสองเหมือนกันเห็นไหมบวกสอง y เหมือนกันเลย นะครับผมเมื่อมันเป็นเท่ากันแบบนี้เราก็สามารถที่จะกำจัดเขาทิ้งไปได้นะครับผมอันนี้ครูแบงค์ ให้ข้อเสนอแนะนะครับถ้าเกิดสมมติว่า อันนึงอ่ะค่าค่าหนึ่งเป็นบวกค่าหนึ่งก็เป็นบวกครูแบงค์แนะนำไว้เลยว่าให้เอามาลบนะครับผมเพราะว่าการที่จะทำให้จำนวนเต็มบวกหายไปนั่นก็คือการ ลบนะครับผมครูแบงค์ก็เอาสมการที่สามตั้งนะครับผม สมการที่สามตั้ง ลบด้วยสมการที่สองนะครับผมสมการที่สามว่าไว้ว่ายังไงก็ สี่ เอ็กซ์ บวก สอง วาย แบบนี้นะครับผม อ่ะลบกับลบกับอะไรสมการที่สองก็คือ x บวก สอง วาย นะครับผมเท่ากับเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเท่ากับสิบสอง ลบกับ สิบสองแบบนี้เป็นต้นนะครับผมอ่ะเสร็จแล้วครูแบงก์ก็ทำการเปิดวงเล็บเลยนะครับเดี๋ยวครูแบงก์จะเขียนเยื้องเข้ามานิดนึงเนาะเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวกระดานครูแบงก์จะไม่พอนะครับผมอ่ะ อันนี้ วงเล็บแรกเนี่ยเราเปิดเขียนเราเปิดของเขาไม่ได้เลยเราไม่ต้องไปคิดมากนะครับ อ่ะส่วนวงเล็บที่สองเนี่ยเราก็ต้องคิดมากนิดนึงก็คือเพราะว่ามันมีเครื่องหมายอะไรคั่นอยู่ มันมีเครื่องหมายลบคั่นอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องการคูณลบนะครับผมเข้าไปใน ทุกๆตัวภายในวงเล็บเลยนะครับผมเนาะ ลบคูณบวกก็ได้ลบอันนี้ก็จะกลายเป็นลบ x นะครับผมลบคูณบวกก็จะได้ลบอันนี้ก็จะกลายเป็นลบ สอง y นะครับผมเท่ากับสิบสองลบสิบสองเหลือศูนย์นะครับผม อ่ะเห็นไหมว่าอันนึงเนี่ย ตัวหนึ่งเนี่ยอันนึงเนี่ยเป็น สองบวกสอง y นะครับผมบวกสอง y อีกอันนึงเป็น ลบสอง y เพราะฉะนั้นอันนี้เราสามารถที่จะตัดค่าทิ้งเขาออกไปในจากสารระบบได้เลยไม่ต้องไปคิดนะครับผมเพราะฉะนั้น ตัวที่เราต้องสนใจจริงๆก็จะเหลือแค่อะไรครับก็จะเหลือแค่ สี่ เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ กับอะไรกับลบ x นะครับผมอ่ะถ้าเวลาปกติแล้วเนี่ย นะครับถ้า มีตัวแปรเขียนอยู่ข้างหน้าเฉยๆนะครับแบบนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาตัวเลขอะไรไปลบกับสี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นให้คิดไว้เลยว่าเนี่ยถ้าเกิดเขาเขียนไว้อยู่ข้างหน้าตรงๆโดดๆอย่างเงี้ยนะครับผม แสดงว่าเลขสัมประสิทธิ์ของเขาก็คือเลขหนึ่งนะครับผมแค่คนส่วนใหญ่เขาจะไม่นิยมเขียนเลขหนึ่งไว้ข้างหน้าเท่านั้นเองนะครับผมเมื่อสัมประสิทธิ์ของเขาเนี่ยเป็นหนึ่งหรืออะไรก็ตามที่ยกกำลังหนึ่งเนี่ยก็จะไม่เขียนด้วยเช่นกันนะครับผมฉะนั้น สี่ลบหนึ่งเหลือเท่าไหร่ก็เหลือ สาม เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ สาม เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์เนาะเราอยากได้ x เพียงตัวเดียวเราก็ย้ายสามไปหารนะครับผมสามหารศูนย์ก็ได้ ศูนย์นะครับผมเพราะฉะนั้น x ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับอะไรเอ่ย มีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเอง นะครับผมเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ค่า x แล้วเนี่ยเราก็มาแทนนะครับเหมือนเดิมแทนค่า x ในไหนดีในไหนที่แทนค่า x แล้วจะดูง่ายๆอีกอ่าในสมการที่สองก็ได้นะครับผมแทนค่า x ใน สองก็ได้ครับในสมการที่สองนะครับผมสมการที่สองเนี่ยเขาว่าไว้ว่ายังไงนะครับผมสมการที่สองเขาว่าไว้ว่า x บวก สอง y เท่ากับสิบสองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น x ของเรามีค่าเท่ากับศูนย์ใช่ไหมเราก็แทน x ด้วย โอ้ยไม่เขียนเลขศูนย์ทุเรศจังเลย เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะนะครับ x ของเราเนี่ยมีค่าเป็นศูนย์เราก็เขียนศูนย์เนี่ยลงไปในตำแหน่งของ x เลยนะครับก็เป็นศูนย์บวกด้วย สอง y นะครับผมเท่ากับ สิบสองนั่นเองนะครับผมศูนย์ก็ไม่มีค่าตรงนี้ก็จะเหลือแค่ สอง y เท่ากับสิบสองเราอยากได้ y ตัวเดียวเราก็ย้ายสองนะครับไปหารก็คือเอาสิบสองตั้งหารด้วยสองนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้น y เดียวจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยสองอะไรที่สิบสอง สอง หก สิบสองนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้คำตอบแล้วนะครับผมนั่นก็คือ อะไรเอ่ย x มีค่าเท่ากับศูนย์ y มีค่าเท่ากับหกนะครับ เวลาเราเอาไปพลอตกราฟก็จะรู้เลยว่าจุดตัดของระบบสมการนี้ก็คือศูนย์กับหกนั่นเองนะครับผมแกน x เป็นศูนย์แกน y เป็นหกนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีการบ้านนะครับผมก็ให้ทบทวนความรู้ที่ครูแบงค์สอนไปเมื่อกี้แล้วก็ ไปเคลียร์งานเก่าๆให้เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ครูแบงค์ลาไปก่อนนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย